โจทย์ข้อนี้มีจุดให้เราสังเกตตรงไหนบ้างครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะ ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นหน้าตาของการหารนะครับ หน้าตาของการหาร มีเลขข้างในตรงนี้นะครับ ให้เลข 3 ก็แสดงว่าตัวเลขข้างในครับเป็น 3,000 กว่านะครับ เป็น 3,000 กว่านะครับ ซึ่งจุดตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะเลือกเลขอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข7มีเลข 7 ตรงนี้นะครับ เลข 7 ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรารู้ว่าด้านบนนะครับ หลักสุดท้ายตรงนี้มันมีการชักลงมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะรู้ว่ามันคือเลข อุ้ยเดี๋ยวนะอันเล็กนิดนึงมันคือเลข 7 นั่นเอง โอ้ช่วยเราเยอะเลยนะครับ ช่วยเราเยอะเลย ก็คือตัวสุดท้ายของตัวตั้งเนี่ยเป็นเลข 7 นะครับ คราวนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยแก้โจทย์ปัญหาลักษณะนี้มาก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ NM ตัวเนี้ยก็คือเลขหลัก 10 ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวหารนะครับ เรียกว่าตัวหารเนาะแล้วก็ MN ข้างบนตรงเนี้ยครับ MN ข้างบนตรงนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยายนิดนึง จะได้มีพื้นที่ โอเค ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าผลหารนะครับ ผลหาร แล้วก็ส่วนด้านในนะครับ หมายถึงว่าก้อนนี้เลยนะไอ้3,000 กว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวตั้งครับ เรียกว่าตัวตั้งนะครับ เรียกว่าตัวตั้ง เวลาเราเอามาเขียนนะครับ ก็คืออันนี้เป็นการหารถูกไหม เวลาเราเอามาเขียนการหารให้เปลี่ยนเป็นการคูณอ่ะ มันคือเราจะเอา เดี๋ยวนะคุณครูเขียนตัวหาร เราจะเอาตัวหารคูณผลหาร และได้เท่ากับตัวตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งเนี่ยจะเท่ากับตัวหารนะครับกำลังคูณอยู่กับผลหารนะครับ ซึ่งตัวตั้งตอนนี้เรารู้ละมันคือเลขอะไรบ้างครับ เราได้มาว่าเป็น 3 อยู่ด้านหน้านะครับ 2 ตัวตรงกลางไม่รู้และตัวท้ายคือ 7 นะครับ ตัวหารเราได้มาคือ n m นะครับ และคูณกับผลหารคือ m แล้วก็ n นะครับ โอเค ได้หน้าตามาอย่างนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจต่อนะครับ ก็คือเลขตรงนี้เป็น 7 นะครับ นั่นหมายความว่าตัวท้ายครับ คูณกันเนี่ย มันจะต้องลงท้ายให้ 7 ให้ได้ 7 นะครับ ให้ได้ 7 เนาะ คราวนี้สิ่งตัวเลขที่ลงท้ายคูณกันแล้วลงท้าย 7 มีอะไรบ้างนะครับสมมุติว่าเรานึก 7 คูณ 1 ได้ 7 เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเป็น 71 คูณกับ70 71 คูณกับ 17 ถูกไหม เพราะว่าเลขมันคือสลับกันเห็นไหมครับ NM กับ MN เนี่ย NM กับ MN ก็มีโอกาสเป็นเลขนี้ได้เนาะเพราะว่า7คูณ1ได้7ลงท้าย7นะครับ แต่จะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรายังไม่ตัดสินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวนะ9 3 27ไหม9 3 27ก็ต้องเป็น93คูณ39มันต้องเป็นเลขที่สลับกันหน้าหลังเนาะพอ9 3 27คือตัวท้ายคูณกัน9 3ได้27มันลงท้าย7ครูก็เลือกมาน่าจะหมดแล้วไหมลงท้าย7เนี่ยไม่มีแล้วนะครับมีแค่2คู่นี้เนาะเพราะฉะนั้นเอาแล้วคู่ไหนเป็นคำตอบล่ะนะครับนักเรียนมองง่ายๆครับโจทย์ข้อนี้เขาให้มาเป็น 3,000 กว่า นักเรียนคิดว่าคู่ไหนคูณแล้วเนี่ยมันได้ถึง 3,000 กว่าคู่นั้นชนะเลยนะครับเราลองอันแรกก่อน อันแรกคือ71คูณกับ17เนี่ยถึงไหม7 1 7 7 7 49 1คูณ1ได้1 7คูณ1ได้7นะครับ บวกกัน ได้7 9บวก1เป็น10ใส่0ทด1 7และ8 9 10 11 12ได้1,000 กว่าเองนะครับไม่ถึงแสดงว่า ไม่ใช่แล้วเนี่ย71กับ17ไม่ใช่ละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองใหม่ก็คือเรามาลอง ที่เป็น93คูณ39บ้างนะครับว่ามันจะได้ตัวเลข 3,000 กว่าไหม9 3 27ใส่7ทดไว้2 9 9 81 81แล้ว82 83ได้83ถูกไหมครับ3 3 9 9 3 27เอา2บรรทัดนี้มาบวกกันนะครับ นี้ลงท้าย7ตรง1ตัวนะครับ9 10 11 12ใส่2ทด1 8และ9 10 11 12 13 14 15 16ใส่6ทด1ได้3,627นะครับ3,000 กว่าจริงด้วย เนี่ย3,000 กว่าก็คือเป็นเลข3นะครับตรงกลาง62โอเคได้ละเพราะฉะนั้น เราก็ได้มาแล้วนะครับ m เนาะเขาบอกว่าอะไร m กับ n n คือมากกว่า m ใช่ไหมเพราะฉะนั้น n ก็คือ9 m ก็คือ3นะครับ จบเรียบร้อย ได้ตรงเลยนะครับตัวด้านหน้า3เนาะด้านหลัง7เนี่ยด้านหน้า3ด้านหลัง7ตรงกันนะครับ โอเคอันนี้ก็9 13 39สลับกันโอเคตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้หาเอามาบวกกันเนาะเราก็จะได้เดี๋ยวนะคุณครูลบตรงนี้หน่อยเราจะได้ใช้พื้นที่ข้างบนนี้ เพราะฉะนั้น m บวก n นะครับ จึงเท่ากับอะไรเอ่ย3บวก9ได้12นั่นเอง นะครับ โอเค น่าจะถูกกันหลายคนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีข้อหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับแต่ข้อนั้นจะลงท้ายด้วย1เนาะข้อนี้ลงท้ายด้วย7นะครับ ก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่ามันมี2คู่แต่ก็ยังกำหนด3มาให้เพื่อทำให้เราเห็นว่าคู่ไหนล่ะที่คูณกันแล้วได้ 3,000 กว่านะครับ ก็จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจนะครับตัวตั้ง ตัวหารแล้วก็ผลหารนะครับ ว่ามัน ถ้าเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถเชื่อมโยงมาสู่รูปแบบการตั้งการหารของเราได้นะครับโอเคประมาณนี้นะน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับลักษณะตัวอักษรลักษณะการที่ไม่ได้บอกเลขมาทั้งหมดแล้วให้เราหาเลขที่เหลือที่หายไปอะไรเงี้ยครับ น่าจะได้ไอเดียกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดี